จ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่คอกงัวคือเก่าเด้อพี่น้อง คนผู้เก่าก็คือเก่าอยู่คือเก่าพี่น้องยายนันก็อยู่กับคอกงัวอยู่กับธรรมชาติคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาสวนก็สิมาเอากากอ้อยให้งัวคือเก่า สิเกี่ยวหญ้าตัดหญ้าให้งัวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศข้างคอกงัวเด้อจ้า เดี๋ยวจักหน่อยสิ ไปตัดหญ้าให้งัวเดี๋ยวเอากากอ้อยให้งัวก่อนเด้อพี่น้อง วันนี้สิพาไปเกี่ยวหญ้าเด้อพี่น้อง ยายนันจะไปเกี่ยวหญ้ามาให้วัวเด้อบัดนี้พี่น้อง ให้กินอ้อยหมดแล้วก็สิให้หญ้าอีกรถหนึ่ง หญ้าหนึ่งซาเล้งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปดูกันจะไปเกี่ยวหญ้ากัน สิพาไปเกี่ยวหญ้าพี่น้อง ถุงมืออยู่ใส่นอกบัดนี้เนาะ อยู่ไหนเนาะ บรรยากาศข้างคอกงัวเด้อพี่น้อง บรรยากาศข้างคอกงัวนี่ก็พักหวานหวาน นี่ก็ป้าหญ้าเขาเด้อพี่น้อง ยายนันจะขับซาเล้งคู่ใจไปเกี่ยวหญ้ามาให้วัวกันหญ้าฝนตกลมใส่ทางอันนี้น่ะนานเลยพี่น้องเอ้ย หญ้าอันนี้เปียปากช่องหนึ่ง เขาไปเกี่ยวหมองนี้พี่น้อง เขาไปเกี่ยวตรงนี้ จ้าบัดนี้ยายนันก็สิเกี่ยวหญ้าไปงัวเลยพี่น้อง หญ้าก็งามโอ้ยมาหน่อยกับพ่อมาหน่อยกวนคนบาดนี่ ของค้าของแข้งที่เหยียบมาหน่อยล้มตายอยู่พี่น้องเอ้ย มาหน่อยสามตัวเลี้ยงไว้แต่ให้เฝ้างัวให้ หญ้านี่ก็งามคักพี่น้องงามจนล้มฝนตกใส่ ฝนตกใส่รับน้ำหนักว่าไหวก็ล้มก็เอ็น อันนี้บริเวณที่เฮาเกี่ยวแล้วเด้อจ้ะ เกี่ยวแล้วเฮาก็สิถอนหญ้าไอ้ ที่มันขึ้นเองหมู่เฮาบ่ได้ปลูกนะจ้ะ ถอนออกน้ำนะจ้ะ เป็นการกำจัดวัชพืชไปในตัวเราหญ้าเฮามันก็สิอยู่ได้โดนน้ำจ้ะคันบ่มีหญ้าหมู่นี้งามมันก็สิบ่ตายง่าย เฮาก็สิบ่ได้ปลูกดูหลายเทื่อ โอ้ยหมาน้อยกวน เกี่ยวแล้วก็สิถอนออกได้จ้ะถอนออกสิแหละ หญ้านี่ก็สิสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบได้อยู่ละมั้งพี่น้อง ยายนั้นก็สูงหนึ่งร้อยหกสิบหกแล้วเนาะแต่ว่าหญ้ามันสูงถึงหัวยันมือเพิ่นไหมพี่น้อง สองเมตรกว่าคือสิได้อยู่ละมั้งนี่ หญ้าก็ปลูกในป่าทุเรียนล่ะพี่น้องกล้วยต้นกล้วย กล้วยหอมก็งามคักได้กินขี้งัวสุดยอดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันสิเกี่ยวหญ้าเด้อพี่น้องบัดนี้ หญ้าอยู่โคนหมดทุเรียนนี่เฮาก็สิถอนออกเนาะจ้ะ ถอนออกเป็นการกำจัดวัชพืช เกี่ยวหญ้ารอบนึงก็ถอนเทื่อนึงเด้อพี่น้อง มันก็สิบ่เป็นเชื้อโรคเชื้อราจ้ะ ถอนออกไปเลย ถอนออกไปเลย มื้อนี้ลืมบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำ ถอนออกนะจ๊ะถอนออก มันจะไม่เป็นเชื้อรา ไม่เป็นเชื้อรา ถอนออกก็หอบไปให้งัวกินมันคือเก่าแล้วจ้ะ หญ้าก็บ่ทันเต็มรถเดี๋ยวเกี่ยวต่ออีกก่อนพี่น้อง บัดนี้บ่แม่นสิพอแล้วติพี่น้องบ่ในพ่วงหนึง มื้อแลงก็สิเกี่ยวอีกรถหนึ่ง ผู้ลางคนก็สิถามว่า หญ้าเจ้าใส่ปุ๋ยอิหยังยายคืองามคักแท้ ก็ใส่ขี้งัวล่ะพี่น้อง ผู้ลางคนก็สิว่านั่งหัวอยู่ว่าคือบ่ทันมีผู้ใดถามล่ะยาย มีไปถามยายอยากบอกเนาะ <laughs> ยายอยากบอกเนาะ <laughs> ยายก็สิบอกตัว เดี๋ยวก็สิหอบหญ้าใส่รถนะจ้ะ มื้อแลงยังสิเกี่ยวไม้อีกอันนี้บักทุเรียนเฮา อยู่ในป่าหญ้าจ้ะ มื้อนี้ก็บ่ทันสวยดอกมื้อนี้ก็ เก้าโมงกว่าหนึ่งฟ้าวมาเฮ็ดแต่เช้าเดี๋ยวสิไปเก็บขี้ยางขายอีกพี่น้อง ขี้ยางก็โลสิบสี่บาทหนึ่งดอกเป็นตะรวยคักประเทศไทยเอ้ย เมื่อย เวียกหลายพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบ่ทัน เฮ็ดอยู่ปานนี้ก็บ่ทันกินมุมปากมุมท้องอยู่พี่น้อง เฮ็ดจังได๋เอา ให้ยายนั้นหอมหญ้าใส่รถกันเด้อพี่น้อง ได้แล้วพวงหนึงพี่น้องบาดนี้สิเอาไปฟันให้งัวกินรถหนึ่งก้อนยามมื้อเช้า ยามมื้อแลงค่อยเกี่ยวมันใหม่ หญ้ามื้อนี้ก็เดี๋ยวจะกลับมาถอน เดี๋ยวมาถอนให้มันใหม่นะพี่น้อง อันนี้ถอนแล้วก็สิเอาขึ้นรถไปสักก่อนมันสิตากแดดเหี่ยว มื้อแลงจังว่ากันใหม่ มื้อแลงค่อยว่ากันใหม่ ไป ไปคอกวัว ไปคอกวัวกัน รถอย่าติดเด้อรถเอ้ยอย่าติดลมเด้อมาผู้เดียว ติดลมออกบ่ได้เด้ ผู้ตายลูกกู นี่แม่หมา หมากับพ่อหมาพี่น้องผมเรียนนี่บุ ทำได้กับการเป็นปุ่มเป็นวงนี่เราคนบ้านนอก ไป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 รถสิเหยียบ ไป หลีกหลีกรถ หมดแล้วพี่น้องงัวกินกากว่าสิหมดละวันนี้ก็สิฟันหญ้าใส่ล้างให้บาดเนี่ย ฟันหญ้าใส่ล้างให้ก็เป็นอันว่าจบวันนี้ ตอนเย็นค่อยว่ากันใหม่ หญ้ารถพ่วงหนึ่งหายไปในพริบตาแล้วพี่น้อง หายไปในพริบตาแล้ว บัดนี้ยายนันก็สิไป เก็บขี้ยางขายได้พี่น้องเดี๋ยวให้พ่อบ้านเพิ่นเอางัวขึ้นไปปล่อยเลี้ยงทั้งเขา หมดหน้าที่แล้ว เรียกหลายโพด ถ้าผู้ใดมักชีวิตยายนันก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยพี่น้อง มื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อน ลาไปก่อนวันนี้สวัสดีจ้า